สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheNayZezoN 2 Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ กับการสอนใช้ Sony Vegas Pro 11 นะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อของการทำหนัง ไม่ใช่สิ ทำยังไงให้หนังของคุณคล้ายกับหนังทั่วๆไป คล้ายกับหนังที่เขาใช้กัน หรือคล้ายกับหนัง holiwood นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในหัวข้อการทำหนังให้เหมือนกับ holiwood นะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนเป๊ะนะครับ แต่ว่าด้วยความสามารถของ Sony Vegas ก็เท่านี้แหละครับ ก็ขั้นแรกก็เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เลือกขนาดของคุณ ผมเลือกที่ HDV 720 25 frame rate นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ จากนั้นก็กดตกลง import ไฟล์ของคุณเข้ามานะครับ อะไรเนี่ย นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ โอเคครับ หลังจากคุณ import ไฟล์เข้ามาเสร็จนะครับ อย่าได้สงสัยนะครับว่าทำไมมันมีมันมีการตัดต่อมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือผมได้โหลดคลิปนี้มาจากchannel ของผมนะครับ เป็นหนังเก่าที่ผมไม่ได้ตัดต่อเองนะครับ คือเพื่อนผมตัดต่อแล้วก็ผมก็มาตัดต่อซ้ำนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เอาออกอากาศ โอเคครับ ก็เริ่มด้วยการทำคุณภาพวิดีโออาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยในด้านนี้ด้วย แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราจะมาสอนการทำให้เป็นเหมือนหนัง holiwood นะครับ ใช่ อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเลือกฉากเด็ดๆ ไม่ใช่ฉากเด็ดๆสิ ตัวอย่างที่จะเห็นชัด โอเคนะครับ ตรงนี้ละกัน เลื่อนมาหน่อย ทำไมภาพมันกากอย่างนี้ โอเค นะครับ ก็จากนั้นก็คุณก็ทำอะไร จะเห็นได้นะครับว่าวิดีโอของผมนั้นไม่มีขอบ มันจะมีขอบดำอยู่ข้างๆนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันเป็นเพิ่งโหลดมาจาก YouTube นะครับ วิธีการแก้ก็คือ ให้คุณทำอย่างนี้ครับ โอเค แล้วมันก็จะขอบดำก็จะหายไป และจากนั้นเมื่อขอบดำหายไปแล้ว เราก็จะมาทำการอย่างนี้ครับ ให้กด Ctrl นะครับ พอมันขอบดำหายไปนะครับ ตอนแรกไม่กด Ctrl ก่อนนะครับ กด บีบให้มันเล็กลง ให้ขอบดำมันหายไปนะครับ พอขอบดำมันหายไปเราเริ่มกด Ctrl ไปด้วย แล้วก็กดลงมาเหมือนเดิมครับ ก็จะทำให้หนังของเราเหมือนหนัง holiwood ขึ้นมานิดนึงนะครับ มีขอบสีดำเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ จากนั้นก็คุณทำอะไรต่อ ไปที่วิดีโอ ฟิตเอฟเฟกนะครับ แล้วก็ Sony แล้วก็ นี่นะครับ Color Balance นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ผมจะเลือก Red Highlight นะครับ เลือกอันไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาปรับแต่งทีหลังนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าภาพนั้นมันเป็นสีแดงนะครับ จากนั้นเราก็ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เราก็เลือกความ balance ของวิดีโอนะครับ เลือกสีที่ทำให้วิดีโอมันดูดีนะฮะ โอเค ก็เลือกตามปรับตามใจชอบนะครับ แต่ของผมมันถ้าจะให้หนัง แบบนี้นะครับ จะดูดีกว่า หรือไม่ก็ตามแล้วแต่ของคุณนะครับ แต่สำหรับผมมันคือการดูดีแบบหนึ่งครับ แต่แป๊บหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่ใช่นะ ไม่ใช่จริงด้วย fuck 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 หรือคุณจะมาใช้อันนี้ก็ได้นะฮะ นี่ครับ color corrector เมื่อกี้เราใช้ color balance ไปนะครับนี่จะใช้ color corrector เอา red highlight มานะครับ แต่ถ้าเราได้แบบนี้มันจะ ง่ายต่อการที่เราจะกะระยะได้ถูกนะฮะ อ๋อเวนทำไมมันเป็นสีแดง ทำไมสีแดง fuck you fuck อ๋อเออใช่ เวนกรรมเอ้ย นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นสีแดงนะฮะ ขออภัยใน วิดีโอที่มันกากขนาดนี้นะฮะ โอเค จากนั้นเราก็มา ปรับกันตรงนี้นะครับ ตรง low นะครับ ให้เลื่อนมาตรงนี้สักนิดหนึ่ง แล้วก็ middle mid นั่นเอง ปรับมาตรงนี้หน่อย แล้วก็ high ก็ปรับมาที่ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้ก็ได้ คุณก็พยายามปรับให้มันดูโทนสีที่คุณคิดว่าเหมือนกับหนังในละครในทีวีมากที่สุดนะครับ ตามหนังภาพยนตร์ทั่วไป โอเค อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ นะครับ ฮะ โอเค ผมว่าปรับแต่งอีกสักนิดนึง โอเคนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จไปนิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขั้นที่เหลือก็แค่ นะ render ไฟล์นะครับ ก็ไปตามนี้เลย สักครู่นะครับ การ render ไฟล์นะครับ ถ้าท่านอยาก render ไฟล์นะครับ render ไฟล์ให้ มัน เหมาะสมสำหรับ YouTube นะครับ ให้ทำตามผมนะครับ ก็คือปรับตามสภาพที่ผมใช้ นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา ไป render เป็นไฟล์อะไรไม่รู้นะครับ เราก็จะทำให้ลง YouTube นานขึ้นนะครับ แต่ว่าการที่ลง YouTube นานนั้นหมายถึงว่าคุณภาพของวิดีโอของคุณนั้นสุดยอดมากครับ เป็น ดีมาก แต่ถ้าคุณอยากจะเสียสละกับการนั้นนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับผม ผมต้องความเร็วไว้ก่อนนะครับ ก็คือ นะครับ ก็ คุณก็ตั้งใหม่ขึ้นมานะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค คลิกที่ Windows Media Video .wmv นะฮะ ก็เลือกเอาสักอันหนึ่ง จากนั้นก็ Customize โอเค แล้วก็ นะ จะอยู่ที่แถบ Audio แถบ Audio นี้ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็ตามนี้ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ ใช่ตามนี้เลย โอเค โอเค แต่ High Definition นี้ปรับเป็น 100 1280 คูณ 720 นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะปรับของคุณตามใจชอบก็ Custom แล้วก็พิมพ์นะฮะ ถ้าเกิดมันปรับไม่ได้ โอเค จากนั้นก็ View Smooth นะครับ ก็ปรับไป Sharpest เลยก็ได้นะ Bitrate ช่างแม่งนะครับ Index File ช่างแม่ง โอเค Video Quality Base นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับ จากนั้นให้คุณเปลี่ยนชื่อไฟล์ของ เอ้ย เปลี่ยนชื่ออันนี้ของคุณนะครับ เป็น อะไรของก็ได้นะครับ ที่คุณจำได้ แล้วก็คุณก็มา เวลา render ทีหลังคุณไม่ต้องมานั่งเลือกทีหลังนะครับ เพราะว่าเราเซฟไว้แล้วนะ โอเค มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะฮะ จะเห็นได้ว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่อันนี้ของผมมันแตกต่างไปนิดนึงตรงที่ผมเลือกตามใจฉัน นะ โอเค จากนั้นคุณก็ render มาเลยครับ นะครับก็ นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับ มาตลอดทั้งไลน์ทั้งคลิป หวังว่าอันนี้ คลิปสอนนี้อาจจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆบางคนบ้างนะครับขออภัยใน คุณภาพของวิดีโอที่มันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะผมโหลดมาจาก YouTube อีกทีหนึ่งนะ โอเค นะครับก็ สำหรับคนที่ติดตาม Crash State Rider 3 นะครับก็เร็วๆนี้นะใกล้แล้วครับใกล้อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็คิดว่าคงจะรอได้นะ สำหรับ Crash State Rider 4 Minecraft Short Story นั้น คิดว่าอีกสักพักนะครับถึงจะทำต่อ แล้วก็อาจจะมีหนังสั้นเพิ่มมาอีกนิดนึงโอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมบาย